เปิดคลิป
ไปทางนี้เลยเหรอ
ไปเลยนี่เลยเอาแบบเร็วๆตามเพื่อนอูมาเข้าป่าในครั้งนี้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุน้องเฮตกเป <laughs> น่าสงสารมากเลย
ผมรู้สาเหตุแล้ว
ทำไม
พอเห็นตอนเช้าถึงรู้
ว่า
เปมันเป็นอย่างนี้มันมีเชือกอย่างนี้ใช่ไหมมันจะดึงไม่ให้พลิก
ครับ ใช่ ไม่ให้พลิก
ใช่แต่ว่าเปพี่เมย์อ่ะมีคนไปมัดใหม่แล้วก็ให้มันมีเส้นเดียว พอมีเส้นเดียวมันก็หมุนได้ใช่
อ๋อ นี่แค่ทริคเล็กๆนะคะแค่การผูกเปมันก็สามารถทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ครับนั่นแหละอันนี้คือสาเหตุแต่ว่าผมไม่รู้ว่าใครแก้
อันนี้ไอ้กับพ่อหูคือกันเป้ไอ้กับไฮยองเป็นผู้ผูก
โอ้ ที่ผมจำได้คือผมพันไว้แล้วผมก็ล็อกไว้ไงเมื่อคืนอ่ะแต่อยู่พอไปดูเมื่อเช้าผมก็เอ๊ะยืนสังเกตอยู่นานสองงานว่าทำไมมันเป็นแบบนี้
เปเปลี่ยนไป
ใช่ใช่สายเปลี่ยนไป
ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นที่พักปูกับแปะ
ครับผม
นอนด้วยกันปูแปะ
ไปนอนนี่อีก4 คืน
ปูปี้กับแปะโป้ง
เออผู้พี่กับแป๊ะโป้ง
อยู่ด้วยกันเขาเป็นคนสร้างเต็นท์ส่วนปุ้ยเป็นคนทำอาหารครัวเราจะอยู่ด้านนู้นหมดเลยครับลูก
ครับ ใช่
ทำอะไร น้องเมย์ก็จะพักอยู่ตรงนั้นเห็นนะคะน้องเมย์เดี๋ยวให้น้องเมย์พักผ่อนก่อนเราก็เลยจะย้ายครัวมาไว้ข้างเต็นท์เรา
ตรงนี้ใช่เพราะว่าตรงนี้เราทำอาหารกันใช่
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวควันจะเข้าน้องเมย์หมดเลย
แม่นเมื่อสักครู่ผมเลยมาเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับน้องรักโอ้ยเดี๋ยวไอ้สิ
เพราะว่าเห็นนั่งฟันฟืนอยู่ไงผมก็เลยมาช่วย
ใช่ใช่อันนี้คือเตรียมฟืน
ได้ครับเดี๋ยวอันนี้จุดไฟก่อไฟตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมไปก่อไฟเพื่อไม่ให้ยุงมัน
ได้
กัดพี่เมย์
อ๋อมีแมลงนี่บรรยากาศในป่าอันนี้เวลาเกือบเที่ยงนะไม่มีอะไรเลยและสังเกตเราจะใส่เสื้อผ้าชุดเดิมเพราะว่าตากยังไงก็ไม่แห้งมีค่าเท่ากับศูนย์
แมน ยังไงผมบอกเชื่อผมยัง
เชื่อแล้ว
ผมอ่ะตื่นบ่ายเชื่อผมยัง
ครับ
ตื่นคนสุดท้าย
ไปไหนอ๋อคนของไม่ทำกับข้าว
คนอื่นเขาหนีไป
ได้ครับเอามาให้ทำกับข้าว
หิ วยัง
โอ้โหพี่ถามมาได้เนอะพี่ปูยิ้ว
เพ
หิวมาก
ราะว่าในระหว่างนี้น้องอูไปสำรวจป่าน้องอูไปถ่ายคลิปสำรวจป่ากับน้องแปะโอ้ยกับน้องก๊อต
คน ไม่ คนอื่นเขาหนีไปเดินป่าทิ้งผมไปอยู่เป
มันตื่นไม่ทันนี่มันบอกว่าตื่นบ่ายน้องก๊อตมาปลุกแล้ว
เหรอ
ใช่
เอาพี่ก่อนมาหาพี่เหรอ
มา
หลายรอบเลย
ถ่าย
จริงเหรอ
แล้วพี่ไม่ตื่น
มาถ่ายว่าเหมือนกับแป๊ะตื่นยังว่าผมอยู่นู่นอะไรประมาณเนี้ย
โอ
แล้วเขาก็เดินมา
้
สตาร์ทรถ
ไม่แต่เมื่อคืนพวกคุณก็นอนกลนนอนฟังเสียงคุณกลจนถึง
นึกว่ารถไถ
โอ้โหเฮ้ยผมไม่รู้เลยคือป่ามันเย็นพอมันเย็นปุ๊บเราใส่ถุงนอนเข้าไปใช่ไหมคือผมบอกเลยว่าต่างกันลิบลับกับรอบแรกที่ผมมา
ตี 3อ่ะ เพราะ
พี่ปู
มันอุ่นมากรอบแรกคือโคตรหนาว
คือแบบรอบก่อนคือมันหนาวอ่ะมันเย็นหมดอ่ะพี่มันเย็นจะแบบที่เราอาบน้ำกันเมื่อวานอ่ะเย็นคล้ายๆแบบนั้นเลย
เย็นแบบนั้นแหละ
เฮ้ยแต่เมื่อวานอาบน้ำก็ยังสบายอยู่นะ
เราเย็นแบบนั้นนอนเลยแล้วทีเนี้ย
ใช่เย็นแบบทั้งคืน
พี่อู๋ได้ลุกมาสุมไฟตลอดทุกๆชั่วโมงเมื่อก่อนคือแบบโอ้โหโคตรทรมาน
อ๋อ แต่เมื่อคืนน้องอู๋ก็ไม่ได้นอนนะคำรู้ก็ไม่ได้นอน
เมื่อคืนหนูก็สุมไฟตลอดทั้งคืน
ใช่
น้องอู๋น่าจะได้นอนอยู่แค่2 ชั่วโมงแล้วก็ออกไปสำรวจป่ากันน้องก๊อตเพราะปล่อยไปไม่ได้เดี๋ยวหลงจริงๆอันนี้ก็รู้แต่ก็ยังหลงแต่น้องอู๋ชัวร์กว่า
อ๋อ อืม แม่ ตอนที่มาตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกัน
โอ้ใช่พี่ไม่เหมือนกันเลยพี่
มันไม่เหมือนกันเลย
หนูยังจำไม่ได้เลย
ขนาดทางเข้าตอนที่มาตอนนั้นเป็นป่ากล้วยพอมาตอนนี้คือมันเป็นดงกล้วยขึ้นมาหมดแล้ว
ใช่ไหมโอ้โห
เออ
แล้วเดี๋ยวเราต้องอยู่กันอีกหลายคืนเลย
ใช่
ใช่
นี่ก็ตอน
สู้ต่อไป
ย้าย สู้ต่อไปนะปูชิว
คุณแม่หนูสู้ต่อไป
ยังถ่ายให้ดูไม่ได้น้องน่าจะหลับ
สู้ต่อไป
อาเมสู้ๆนะ
โอเคนะเดี๋ยวผมจะไปจุดไฟตรงนู้นก่อนเพื่อให้ยุงมันไม่รบกวน
ได้
แล้วเดี๋ยวผมเดินมาหาตรงนี้
ได้ทำรู้ทำอะไรอีกไหม
เดี๋ยวหนูว่าจะเคลียร์ตรงนั้นให้มันสะอาดก่อนเพราะว่า
กลัวมีงูอะไรพวกนี้
หลังจากที่ปูทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปหาวัสดุมาปูรองเปลี่ยนทำความสะอาดตรงนั้นให้น้องเมย์
ครับ
โอเคไหม
โอเค
ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันตอนปูทำอาหารเลย
ไป
มาม่า <laughs> วันนี้มากินข้าวกับมาม่า ไปไหน
ไปตัดใบตอง
อ๋อจะช่วยพี่ไปตัดใบตองมาไว้ในระหว่างที่ทำอาหารมันจะได้เสร็จทันกัน
ใช่งั้น อย่าบอกนะว่า จะให้กล้องหนู
ไม่ จะถ่ายตอนหนูแบกมาแล้ว คนจะได้เห็นความแข็งแกร่งของหนูเลย ไม่แต่หนูต้องรอพี่แป๊ะไปด้วยเพราะว่าทำไมถึงต้องรอพี่แป๊ะไปด้วยแค่ไปตัดใบตองเองเราจะบอกว่าใบตองที่เราจะไปตัดคือในป่านี้ นี่ทุกคนดูนี่คือป่าที่เราจะไปอาศัยตัดใบตองมาแล้วมันจะมีอะไรนะ งูเขียว
snake
เย่ สู้กับงูบนหัวพี่ไหม ก็เลยว่าเดี๋ยวอยากให้ไปพร้อมแปะแต่จริงๆอ่ะพี่ว่าจะหุงข้าวไว้ซึ่งอันนี้ข้าวล้างเรียบร้อยแล้วกวนข้าวกับมือพี่เลยรับรองอร่อยแน่ แล้วค่อยจะไปตัดใบตองมา
หนูเชื่อใจพี่ปุ๊
พี่ก็เชื่อใจตัวพี่เช่นกัน
งูลูกอูจุนสยาม
คุณครูชื่อครูอะไร
ครูโจโฉ
อย่าให้เสียชื่อลูกศิษย์ครูโจโฉ กูมันยิ้มแล้วกูไม่มั่นใจเลยเดี๋ยวเราจะมีไฟให้มันขึ้นสักพักแล้วเราก็จะหุงข้าวทิ้งเอาไว้นะทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนปุ๊ทำกับข้าวเลย ระหว่างที่เรารอข้าวสุกกูจะมาให้ทุกคนดูจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตในป่าจริงๆมันก็เวลาที่เราเข้าป่าจริงๆอ่ะทุกคนมันไม่มีอาหารให้เลือกมากมายหรอกอย่างมากก็เป็นเนื้อแห้งเนื้อกี่แล้วก็หาจับกุ้งจับปลาในลำธารซึ่งกูลองไปดูแล้วจับอะไรไม่ได้เลยสักตัวรู้สึกเป็นคนที่ทำบาปไม่ขึ้นดีนะที่ปูพกอาหารพวกนี้มาด้วยนี่ วันนี้ปุ๊กก็จะมาทำมาม่าผัดมาม่าที่ใส่พวกนี้ด้วยอ่ะทุกคนมันจะเป็นไข่อบแห้งแล้วก็มีผักมีอะไรอ่ะมันทำให้เราได้สารอาหารซึ่งเราก็สายแม่บ้านในเมืองในป่าเราก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่การจับส่งจับสัตว์อะไรก็ไม่ค่อยเก่งเพิ่งมากับครูโจโฉคลิปแรกก็เลยเตรียมอาหารอำนวยความสะดวกมาด้วยก็จะเป็นผัดมาม่าใส่ไข่สำเร็จรูปตัวนี้นะจ๊ะแล้วก็จะเป็นหมูแท่งพวกนี้พอให้ได้แบบมีโปรตีนบ้างก็มีเท่านี้เดี๋ยวทำกินกันไปก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนอูมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนอูพาไปฝึกวิธีการใช้ชีวิตในป่าอีกทีนึงเข้าป่าตอนแก่แล้วลำบากเลยเดินก็ไม่ทันเขาก็รอดูว่าผู้จะหุงข้าวไหมไหมเพราะปกติก็ไหม้ตลอดเมื่อวานนี้ก็ไหม้วันก่อนก็ไหม้ตลอดแต่วันนี้จะพยายามทำให้ไม่ไหม้น้องเมย์จะได้มีอาหารดีๆกินน้องก๊อตไม่อยู่ไงลำบากเลยทีเนี้ยอยู่กันแค่นี้น้องอูก็อุตส่าห์ฝากน้องเมย์เอาไว้น้องเมย์นี่น่าจะใจแป้วแล้วมั้งฝากกูไว้กับใครเนี่ยเดี๋ยวเรารอข้าวสุก
ข้าวมาแล้วข้าวมาพร้อมกับใบกล้วยนะ
เรายังไม่ได้รื้ออันเก่าออกเลยเราคนข้าวอยู่เรากลัวข้าวไหม้นะ
อ๋อเอาเหรอพี่
ใช่อ่ะเดี๋ยวเรา
อันเก่าไม่ต้องรื้อก็ได้ขับวางทับไปเลย
ปูไปเลยใช่ไหม
ใช่นี่หนูกับพี่แป๊ะไปหามา
โอ้อันนี้ก็ให้น้องเมย์พักผ่อนเราต้องเบาๆ
เราจะเสียงดังไม่ได้เราต้องเบา
ๆแล้วเบาๆเพราะเมื่อคืนน้องเมย์ก็ไม่ได้นอนนอนปวดทั้งคืนเลยอันนี้เดี๋ยวค่อยปู
ไฟก่อน
เดี๋ยวให้น้องแป๊ะเอาลงไฟให้
ค่อยๆค่อยๆ
มาถ่ายเลยตัวนี้
คนก็ทำงานกันอยู่
คนมาเยอะๆไม่ถ่าย
ไม่
โอ้ย
คุณก็ได้ซีนเยอะกว่าเราสิ
ผมคนมาเยอะแล้วเนี่ยกับความรู้เนี่ย
เรากลัวว่าข้าวไหม้อีกไงเราเคยมีประวัติเราคนประวัติไม่ดี
คุณน่ะไม่ใส่ใจเวลาเขาให้ดูหม้อข้าวคุณก็ไม่ใส่ใจไง
เอ้าหม้อข้าวคุณอยู่นู่นตอนนี้มาถ่ายนี่ไงอยากให้ทุกคนรู้ว่าน้องๆมีน้ำใจกับพี่ขนาดไหน
ครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวระหว่างที่แปะลนใบตองกล้วยก็ฝากคำรูถ่าย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปคนหม้อข้าวเพราะ
โอเค
เดี๋ยวมันไหม้อีก
รอดูเลยหม้อข้าวไหม้แน่นอนเฮ้ยไม่ใช่สิไม่ได้
กินข้าวสวยนะไม่ได้กินข้าวกำ ไปรอคำรู หิวเขาแล้ว
ข้าวสุกแล้ว
ฮะ
ข้าวสุกแล้ว
ข้าวสุกแล้วเอ้าเหลืออะไร
ก็นี่เหลือที่จะเป็นผัดมาม่า
ได้
แต่ว่าด้วยความ
ผมมีไอ้นี่
อะไร
ผมมีไอ้น้ำพริกปลาดุก
น้ำพริกปลาดุกเลย
แม่น
จะผัดมาม่าแต่เป็นมาม่าเส้นใหญ่อย่างนี้นะแล้วก็ลืมเอาพริกมาก็จะใส่เป็นสาหร่ายรสเผ็ดแทน
ดูว่าเอา
ไม่ขาดไข่เพราะว่าเรามีไข่
ว้าว
ไข่สำเร็จรูปน้องกินได้ถึงไม่มีน้องก๊อตกูก็ดูแลน้องๆได้อยู่นะ
โอเค
ไปดูข้าวไปดูข้าว
ไหนข้าวผม
ไม่ไหม้นะ
คือเมื่อวานอ่ะข้าวไหม้ผมก็กินข้าวไหม้นะเพราะว่าเราอยู่ในป่าไงแล้วเราเสียดาย
ใช่กูก็เสียดาย
แต่วันนี้คือโอ้
มันออกสไตล์ข้าวญี่ปุ่น
ดูจากสีหน้าผมก่อนว่าสุดยอดเลย ดู
มันเป็นสไตล์ข้าวญี่ปุ่นไม่ไหม้แต่แฉะ
ขาวจั๊วขาวจั๊ว
นี่ขาวเหมือนพี่เลย นี่
อ๋อครับตอนนี้ก็ข้าวเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมก็ไปตัดใบตองแล้วก็ลนเพื่อไล่หนอนไล่อะไรเสร็จแล้วครับผม
เขาเอิ้นพวกหยังก่อน
อะไรนะบ้งขนเหรอหรืออะไร นี่แหละ
บ้องอะไรสักอย่างนึงนี่แหละที่แบบพอโดนแล้วแบบมันแสบมันคันมากเลย
เออ
ซึ่งเราต้องดูแล ตอนนี้น้องอู๋ไม่อยู่ไปเดินป่า ไปอะไรนะน้องก๊อตไป adventure
ผมหิวข้าวแล้วตอนนี้เนี่ยยอดมากครับ ตอนนี้บรรยากาศ เย็น
แต่ว่า ก่อนทำมาม่าขอกินกาแฟสักแก้วได้ไหม
ๆได้ครับ
เนี่ยโอ้ยองยองกินกาแฟก็ได้นี่หว่า
ผมกินกาแฟไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเป็นโรคกระเพาะ
กินกาแฟไม่ได้
ใช่
โรคกระเพาะแต่สามารถ
กินเหล้าได้ สุดยอดวะ
มันเป็นอะไรที่ที่สุดแล้ว
ผมก็แปลกใจด้วยเหมือนกันว่า ผมลองหมดแล้วนะ ชาเย็นนี้ก็อ้วก
ใช่วันนั้นซื้ออะไรนะ
ไอชาเย็นในเซเว่น
เออ
อ้วกกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นลาเต้กาแฟอะไรก็ช่างคือ
เรียบร้อย
ถ้ามันมีกาแฟปนมานิดเดียว ร่างกายผมมันรับรู้ได้เลย มันอ้วกออกมาเลยแล้วแบบอะไรอีกอะน้ำอัดลม
น้ำอัดลมก็ไม่ได้
ไม่ได้แต่กินแล้วไม่อ้วก
เออ แต่ว่าปวดท้อง
ใช่แล้วก็โซดาก็ไม่ได้
ฉันกินเหล้าผสมโซดาได้ปะ
ได้เหมือนมันมีอะไรไปกดมันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าแบบผมกินแล้วเออ
ไม่ปวดท้อง
ไม่ปวดท้องแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเมา
มันก็ธรรมดาครับน้องกินเหล้าอะ
เอ้าสวัสดีครับครูโอ้กินกาแฟไหมครับ
สักแก้วไหมครู
กาแฟไหมสักแก้ว
เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
แต่นี้ครูก็หุงข้าวแล้วครูก็ผัดมาม่าเพราะว่ายังหาของป่าไม่ได้
ครับ
ไปจับปลาก็ไม่ได้
กินพวกคุณไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ครูอันนั้นมันเป็นเยื่อไม้ไว้อ่อยไฟ
อ๋อนึกว่าสมุนไพรไว้ชงน้ำกิน
แหมครูถ้ามาเป็นแท่งอย่างนี้เขามีแต่เอาไปดองเหล้านะ
นอ
อันนี้ตัวช่วยใน
ขนอครับก้อนครับ
จุดไม่ติดครู
นึกว่าไว้ทำน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นแอลกอฮอล์หรอกครูแต่อันนี้กินไม่ได้เป็นแอลกอฮอล์อีกประเภทหนึ่ง
ไม่ ในป่ามันชื้นมันจุดยากลำบากครับ
คะนี่
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยว
ไม่ชวนเราเลยเนาะ
เออ
อ๋อไม่ใช่สิเราต้องทำอาหารจริงๆเราต้อง
ใช่ครับ เดี๋ยวเขาจะไปดูคนเจ็บ ตอนนี้คืออาเมเขาก็ดีขึ้นกว่าเมื่อคืนที่โดนแรกๆใช่ครับ
ยังระบมอยู่
แต่ว่าตอนออกไปอาจจะต้องเอาเป็นเปอันนี้ต้องดูก่อนว่าพี่เมย์เขาเดินได้ไหมหรือว่าขึ้นหลังได้ไหม
ต้องอยู่ในช่วงพักผ่อน
ใช่ครับก็เลยให้เขานอนพักก่อน
ยาว
โอ้น่าจะ3 วัน4 วันเลย
แล้วก็ standby ไว้
ใช่ครับ
ที่จะช่วยเขาขนสัมภาระ
ครับ
ออกไป
อะไรเนี่ย
ไข่มันเป็นไข่สำเร็จรูป
อุ้ยไข่เต้าหู้เหรอ
อันนี้เป็นไข่ผักโขม แล้วเขาก็ทำเป็น dry fish เหรอเขาเรียกว่าอย่างวะ
ทำให้มันแห้งแล้วก็เป็นก้อนใช่ไหมฮะ
ใช่เราสามารถพกเข้าป่าได้
ว้าวเจ๋งว่ะ
ใช่แล้วเราก็จะไม่ขาดสารอาหารอันนี้จะเป็นไข่ผักโขมอันนี้เป็นกิมจิวะอันนี้เป็นเต้าหู้เอาปะ
เต้าหู้ผมกินได้หมดใส่ลงไปเดี๋ยวมันก็อร่อยเอง
ใช่ก็เป็นยังไอ้พกรสดีมาหลายอยู่
ซองเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้ครับสั่งในแอป
ผมนึกว่าซื้อในร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อหาไม่มีนะจำไม่ได้ว่าเคยใช้ตอนไหนแต่ว่าเหมือนกับมีคนแนะนำว่าให้ใช้แบบเวลาคนเราอ่ะถ้ามันกินแต่มาม่าเยอะๆมันจะออกเหลืองใช่ไหมล่ะ
ทำไมออกเหลืองครับออกแดงออกเขียวไม่ได้
ครับมันเหลืองเพราะว่า กับด่าง ไม่กับกินแต่มาม่ามันก็จะเหลือง
โอ้อันนี้เป็นก้อนเป็นก้อนลอยตุ๊บป่องอยู่ในน้ำนะทุกคน
คอยดูตอนมันเป็นน้ำซุป
ครับ
กินจริงๆทำเป็นน้ำซุป
อันนี้ไม่ต้องใส่บะหมี่ก่อนเหรอ
ไม่เราจะต้มให้น้ำซุปมันนั่นก่อน
อ๋อ
มันแตกตัว
ครับ
มันแตกตัวก่อนว่ามันจะกินน้ำขนาดไหน
ต้มไงก็ได้ตอนนี้คือผมหิวมากเลย
ใช่นี่
ปกติข้าวเช้าผมกิน 11 โมงเที่ยงนะครับแต่วันนี้พี่ปูเขาพาผมซัดมาบ่ายโมงกว่าแล้ว
ตื่นกี่โมง เขาออกไปกันหมดแล้วคุณตื่น
ก็เขาไม่ปลุกผมอ่ะ
เขาปลุกครับ
ผมงอนมากเลยอ่ะคือแบบ
คุณดูดีนะ
ทุกคนคือเขาไม่ปลุกผมอ่ะ
เขาไม่ปลุกเขาปลุก ตัวแล้วอันนี้เป็นเต้าหู้
อ๋อ
นี่มันจะออกมาเป็นไข่นี่เลย
สำหรับคนที่ชอบกินไข่ข้นไข่ที่แบบที่ไข่ใส่มาม่าแล้วก็คนให้มันแตก
เอิ้นอย่างวะซุปไข่
คล้ายๆคล้ายๆซุปเต้าหู้
ใช่แล้วเราก็
อะไรเนี่ย
หอยกระป๋อง
หอย
หอยกระป๋อง
กระป๋อง
ไม่ได้
เราพูดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พูดได้แต่อยู่กับพี่แหละมันเหมือนกับเป็นทรงเครื่องมันมีรสเผ็ด
โอ้มันจะอร่อยไหมล่ะมันเข้ากันไหมเนี่ย
มันไม่เป็นไรครับ
เอาลองดู
เพื่อนอูพาทำมาแล้วอะไร
เอ๊ะมีบะหมี่กี่ห่อครับ
ห่อเดียวครับ
โอ้ห่อเดียวจะอิ่มเตี๋ย
ก็มันกินกับข้าวไงครับ
โอ้
มีอีกไหมคุณมีอีกไหมล่ะ
นี่แต่ของพี่ชายผมมาไปดูไหมล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแต่มันมีไอ้นี่ไงหมูแท่ง
แต่ว่าเรามีข้าวสวย
ใช่
ผมกินข้าวอร่อยอิ่มอยู่แล้ว
คุณลองชิมดูไหมว่าเป็นรสชาติ
บอผมเสียดายเอาไปกินกับข้าวดีกว่าเพราะว่าเราอยู่ในป่านะทรัพยากรก็น้อยจะเดินออกไปจากป่าก็5 ชั่วโมงกว่าเกือบ6 ชั่วโมง
อาหารเรา
มีจำกัด
เหลืออยู่มือเดียวนี่พ่อแม่พี่น้อง ว่าเดี๋ยวน้องอูไปซื้อไวเวลกับน้องก๊อตกลับมาแล้วอ่ะ
ถ้าจะได้ปลาได้กุ้งกลับมาบ้างแต่ว่ากุ้งเขาจะได้ตอนกลางคืนไหม
กูจับไม่ได้เลยนะกุ้งเกิ้งอะไรอ่ะ
ใช่ครับเอาหย่อนครับหย่อน
เป็นมาม่าเส้นใหญ่
เอาลงเลยครับเอาลงหมดเลยยกเว้นเครื่องปรุง
เครื่องปรุงเดี๋ยวเรามาปรุงทีหลัง
เอาเครื่องปรุงออกแล้วเทเลยดีกว่าผมว่า หมดไป
เร็ว
นี่นะครับคนอีสานอยู่ในป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคนอันนี้เป็นคนป่านะครับพี่ปูเขาอยู่ในป่ามาประมาณ2 ปีกว่าแล้วครับผมเขาเลยก็หัวฟูอย่างนี้
2 ปีกว่า skill การทำอาหารไม่ได้
ปีกว่า
ได้เท่านี้เองเหรอ
เอาดูหัวหน่อยผมไม่ได้ตัด
อ๋อนี่เขาซุกแล้วเขาก็ใหม่เขาก็ใหม่
ซูมือนี่บอกว่าภาษาอีสานได้แล้ว พี่ปูหนูหิวแล้วดิ
ภาษาอีสานแล้วแกะมันไม่เผ็ดมันต้องชิมก่อนนะ
อันไหนพี่
ใส่เครื่องปรุง
ใส่เข้าไปในหม้อเลย
อันนี้ใส่ในหม้อเหรอ
ชิมซิว่าสาหร่ายมันรสเผ็ดไหมเพราะอันนี้มันรสไม่เผ็ดไง
แม่เขาหมายถึงมาม่ามันรสไม่เผ็ดเขาเลยให้ชิมสาหร่ายว่ารสเผ็ดไหม
เอาละเผ็ดไหม
เผ็ดแต่อร่อย
ถ้างั้นใส่ลงไปในนี้เลยเพราะมาม่ามันไม่เผ็ดไง
ครับ
พี่ปูใส่ได้ไหมอ่ะ
ได้
มือหนูเปื้อนอ่ะ
อ๋อมือหนูเปียกเหรอ
ใช่มือหนูไปเปื้อนขี้ดินมา
โอ้ได้แต่กระจับกินแล้วแม่นปะ
แม่นแล้วมันมาทันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
อันนี้เขาไม่กินกัน
อ๋อไอ้นี่มันเป็นเม็ดซับน้ำพี่พอดีนะมันเยอะคำหลูก็เลยเอาเม็ดลงไปให้
อ๋ออยากกินมาม่าแห้งนะ
ใช่ใช่หวังดีนั่นน่ะอุตส่าห์ใส่น่ะ
กูละปวดหัว
ขยะ
บอแมน
แต่ว่า
อันไหนขยะพี่
เอากองไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะเมียนเอากองไว้ตรงนี้กองไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราก็เมียนเพื่อมันจะได้
เดี๋ยวอันนั้นบ่แม่นขยะอันนั้นน้ำจิ้ม
มันมีน้ำมันแน่นสาลาย
ใส่รวดให้มัน ไม่ใส่เหรอ
มันจะมันน้องเมย์ไม่กินมันไง
อ๋อ
อันนี้เราก็จะวีไปเบาๆ
อ๋อปุ๊บปี้เรียง
วีเบาๆเองน้องหิว
บอเอาฟ้ามาปิดก่อน
ฟ้า
คำลูกขอฟ้าไหนฟ้านู่นครับแมนจ้าขอบคุณครับ
ร้อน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 
หามเอ้ย
มันเป็นข้าว
ฮอนอีหลีวะ
ลืมบอก
ฮอนอีหลีเอาวีได้แล้ววีแล้วมันก็จะสุกเลยบ่ต้องปิดสนิทมันเอาแง
เอามีดแกะแค่ออกก็ได้ดอก
มันสิปวดแม่ตัวเข้าใจมันปวดบ่ อย่าไปกินทิ้ง ความมาเนี่ย
อ๋อคือกินกาแฟผู้เดียว
เอาตัวกินว่าได้ให้นี่ยกมาสั้นนางผู้เดียวไอ้ก็กินผู้เดียวตัว ตัวจังซี่เนี่ยก็ได้นะ
โอ้บรรยากาศในป่านะดูทุกคนดูหลังผมนะคือแบบโคตรเย็นโคตรฉ่ำตอนนี้
เราไปอาบน้ำ
ไม่อาบเราอาบตอนเย็นทีเดียว
โอ้ยมา
อีหลี
เฮ้ยแต่ มันหาไม่ได้นะเพราะปกติก็จะโดดน้ำคลองเล่นกันใช่ไหม
ใช่แต่นี่คืออยู่ในป่า
น้ำมันเย็นสดชื่นมากเลยทุกคน
ใช่ครับแล้วก็แดดมันไม่ร้อนเหมือนอยู่
อันนี้บ่ายมากแล้วนะ บ่ายแล้ว
มาดูอาหารของเรา
บรรยากาศ
โอ้มันสุกวะน่ะ
ก็ได้กดลงไปมันจะสุกไหม
เดี๋ยวมันก็สุกในท้องแต่ว่าน่าอร่อยมากเลยพี่ปูดูดิ
มีไข่ด้วย
โอ้ควันเข้าตาโอ้ควันเข้าตาข้าโอ้ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเชื่อผมเอาไปใส่เลยควันบ่
ควันแล้ว
เอาไม้ยกเอา ยังไงครับ
ยังไม่สุกเท่าไหร่ครับ
แต่ก็ได้อยู่อ๋อ
โอ้ย
กีเท้าเขากีเท้าเขา
ไปเดี๋ยวไปดูตอนมันสุกเลยดีกว่าคุณไปผจญภัยมาเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยรอกินของพี่ปูอยู่เนี่ย
เราไม่รู้ว่าคุณจะไปผจญภัยกลับมาเร็วขนาดนี้ไง ไม่เป็นไรก็แบ่งๆกันกินไปก่อน
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแกทำอาหารไม่เสร็จ
ทำอะไรอ่ะเฮ้ย2 ชั่วโมงเลยนะ
นั่งเหรียญนั่งหัว
เป็นชั่วโมงเลย
ไปเหรียญเบิ่งบรรยากาศ
แล้วคนไข้เขานอนอยู่เนี่ย
เราให้เขากินขนมปังรองท้องไปแล้ว
คนไข้ก็รอกินยาด้วยด้วยไม่ใช่อะไร
ไปยกไปเอาลูกเขาไป
กลับมาปุ๊บโดนใช้งานปั๊บ
กินด้วยกันไหมล่ะก็กินรองท้องกันคนละคำสองคำเมื่อกี้เราได้ยินว่าน้องก๊อตเขาจะทำกับข้าวด้วย
ใช่
วัตถุดิบพิเศษมาก
จริงเหรอ
ใช่ต้องกินนะ
เฮ้ยผมอ่ะผมจะไปเดินทัวร์ป่า
กินกินกิน
ไปเรารีบไปกินอันนี้ก่อนแล้วเราจะไปกินของน้องก๊อตต่อ
เอาอะไรมาให้กินอีกวะเนี่ยไป
ของดีของเด็ดประจำป่า
นี่ผมเดินไปเลยนะครับเจ๊กมาเดี๋ยวเรากินข้าวกันครับทุกคน
ได้ครับ
นี่
มาม่า
วัตถุดิบพิเศษ
อ๋อมาสั้นพอปุ๊บบอกมาม่าดูสีหน้าน้องเมย์สิ
ไม่อยากกินแล้ว
สิ้นหวังมากอุ้ยแต่มันเป็นมาม่าที่มีไข่มีอะไรมีเต้าหู้ครบเลยนะน้อง
มาม่าที่รวมทุกอย่างพี่เมย์กินรับประกันได้เลยพรุ่งนี้ขี้แท้แน่นอน
เคี้ยวไหวไหมต้องให้พี่ปุ๊เคี้ยวให้ไหมเนี่ย
ได้นะน้องเมย์ผู้รักเช็ดปากไว้รอแล้ว
มาพี่ปูจัดอาหารจัดจาน
ได้เลย
เอาเหรอโอเค
โอ้ร้อน
มาฮะเดี๋ยวเราจะ collab กับช่อง kot green นะฮะ
เอานี่ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
โอเคเดี๋ยว
ชิมไหม
แมงทอดกัน
ฮะ
หนอนกล้วย
เอาจริงไหมเราไม่ได้ทำเผื่อเลยเราขอโทษแต่ว่ากินกันคนละคำสองคำได้
ให้พี่เมย์ก่อนไหม
ตักแยกให้น้องเมย์ก่อนให้คำรูป้อนน้องเมย์อันนี้ยกไปให้คำรูหน่อยครับ
โอ้อย่าเผลอกินนะ
ไม่เผลอหรอก
แต่ไม่ใช่โคมขาอูแม่ขาอูสิฮะกระดูกสิเลย
พี่กระดูกก่อนขนาดนี้เหรอ
ใช่แล้ว
กินนมไหม
นมจากเต้าเหรอ
ก็วนแต่อย่างเงี้ย คนที่เป็นเท่าลามกแกเป็นอย่างนี้พอแกมาจะเป็นอย่างนี้แหละ
สมแล้วเท่าห่วงงู
เขาบอกพูดถึงเรื่องเท่าหัว แค้นมากเลยเอางูใส่หัวพี่
แล้วไม่ออกเลย
แล้วงูไม่ออก
มันชอบไง
เอาไปต้มกินเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
ใช่อาบน้ำ
ว้าว อ่ะ อันนี้มาม่าแล้วก็หมูแท่งนี้เอาให้หมดเลยแป้งตัวเอาน้ำจิ้มตัวมาบอกน้องกันมากินกันคนละคำสองคำมา
เฮ้ยเนี่ย item เด็ด
ได้กินก่อน
น้ำพริกปลาดุกฟู
มา
ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง
มาม่าอยู่ใกล้พี่ใช่ไหมอยากอยู่ใกล้พี่ใช่ไหม
มามา my darling
แค่พอลงท้องไปก่อนนะทุกคนนะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาเร็วขนาดนี้นะ
อ๋อแค่หมูไม่ได้ทอดนี่หว่า
ว้าก็เรายังต้องอยู่ไปอีกหลายวันไง
ตูดครับตูด
เช็ด เช็ดจ้ะ หนูแล้วนั่งกินข้าวไปเราชมมหรสพข้างหน้าไป
ผู้ชายอาบน้ำ
มีผู้ชายอาบน้ำให้ดูด้วย
เอา ไอ้เมิร์ดเอา
มันแจกเลย
ทำตั้งนานเขาไม่หิว
หมูแท่งเล่นก็ได้น้องเมย์เดี๋ยวต้องกินยา
โอเค
ฮะ
กินยาไปแล้ว
เดี๋ยวป้อน
ว้าเย่
ทางไหนป้อนเอาปาก
โอ้ ระวังติดเชื้อกระสือพี่ปุ๊นะ
ไม่แปรงฟันยัง
เออว่ะเรายังไม่ได้แปรงฟันกันสักคนเลยนี่หว่า
คน
เฮ้ยเอากระป๋องมา
เพราะว่ามัวแต่ไปฟันฟืนอยู่ไง
ฟันฟืน
ใช่เพราะว่าฟืนอยู่นี่ก็กองหนึ่งนั่นก็กองหนึ่ง ปล่อยกับไปยืนฟันฟืน
ผมไม่มีแผนกตัดไม้
ก็ค่อยไง
ได้เดี๋ยวค่อย
โอ้ครูใส่เหยื่อไว้ตกมา2 วันไม่ได้อันนี้ใครตก
ครูตกแล้ว
ตกเลย
ครูโจโฉตกปลาได้
เนี่ยแถวนั้นน่ะ
ก็ไม่แปลก
กูถ้าเราถอดแล้วโยนไปมัน
ครู
รอดครับ
เมื่อเช้านี้ปูตื่นมาแต่เช้าเลยลุยน้ำแต่เช้าเลย ตกไม่ได้
ตกไม่ได้
ครับ
ลองแล้วเหรอ
ลองแล้ว
อ๋อโอเค
คนอื่นยังไม่ตื่นเลย
พี่ปูบอกว่าพี่ปูมีแห่มหัศจรรย์ด้วยเหรอ
เก็บไว้ใช้ยามจำเป็น
ไม่คือเมื่อคืนตอนที่ปูอาบน้ำแห่น่าจะพันกันอยู่ <laughs> เอาออกไม่ได้
ยังไม่ได้กางยังไม่ได้
ก็บอกแล้วให้ใส่ conditioner บ้างโอ้เออว่ะ
สงสารคนฟังจังเลยไอ้ต้ามากินข้าว
พี่กินปุ๊บปี้ไปหาตกปลาไป
อัน
เฮ้ยระวังนะเดี๋ยว
ต้าพันเบ็ดขึ้นก่อนดิพันลำอ่ะเหมือนพันลำอ่ะ พันลำ
โอ้ยแต่ละอย่างแต่ละคำพูดเนาะ
พันลำ
ไม่ได้
พูด
ผมพันบ่อยผมพันบ่อย
เนี่ยตอนแรกบอกเอาเกี่ยวขึ้นมันไม่เข้าใจพอบอกพันลำปั๊บมันพันได้เลย
โอเค
ละพันนี้แหละ
โอเคให้น้องพันลำไปพี่ปูยังพันกันอยู่เลย กลับมาเรื่องเดิมพี่ปูต้องใช้นะ Head and Shoulder ผมนุ่มสลวยสวยเก๋สุขภาพดีทั้งผมหัวค่ะ เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะใครตัดต่อเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ
ไม่ต้องเซ็นเซอร์ให้ทุกคนรู้เลยว่าน้องก๊อฟเป็นคนยังไง
ได้ผมละอันนี้นี่จานนี้นั่งลง
น้องเมย์มาม่าอร่อยมากนะ
ข้าวไม่อร่อยเหรอ
ข้าวไม่อร่อยแต่ข้าวไม่ไหม้นะน้องเมย์
ข้าวแบบไม่ไหม้คือดำๆอ่ะ
มาสักหน่อย
ไม่หรือไม่ไหม้
ไม่เอา
ไม่เอาไม่กิน
น้องเมย์กลัวอาหารกูเลย
อันนี้ก็แบ่งไว้ให้พี่ปูนะกุ้งสวรรค์เฮ้ยตักให้หน่อยสิได้ช้อนเดียวซ่อมเดียว
อร่อย
รสชาติ
ลองกุ้งสวรรค์นะ
นี่อันนี้ก็มีปลากระป๋อง
แต่อร่อยสุดกูว่านี่วะ
ก็ต้องช่วงแล้วบางช่วงขี่หลังก็อันตรายเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะปุ้ยนี่หอย
หมูแท่ง
หอยอันนี้พี่ปุ๊หอย
อะไรอุ้ยอยากกิน
ก็กินบ่อยอยู่นะเจ๊กินอะไรหอยเหรอ
กินของตัวเองชอบกินหอยอ่ะ
ใช่
ถ้าเปย์
เอาดีๆมึงจะแบ่งไว้เหลือมึงข้ามไปแล้วเจ๊ข้าม
ไปแล้วใครออกไหนก่อน
เราอยู่ในป่าแล้วเรากินอาหารแบบนี้คือแค่ข้าวคลุกน้ำพริก
เอออยากกิน
เจ๊เคยกินยังอ่ะ
ไม่พูดไม่จ่าอยากให้เห็นตอนแรกงอนไหมที่พี่บอกพี่ไม่ได้ทำข้าวเผื่องอนไปตกปลากับกูเลยงอนเลย
โดนแรงผลัก
แปะ
ครับ
มาใส่ปะ
นี่อร่อย
มามึงเลย
นี่ผมว่าอร่อยจังเลย
บางคนก็ไปนู่น
ให้ดูก่อน
เดี๋ยวมันโกอยู่คนเดียว
ไม่อยากตามบ่อย
ๆหันไปบอกเลยว่า บอกกล้องหน่อยแล้วแบบเปิดไฟแล้วก็นอน เรียบร้อย
อุ้ย
เรียบร้อย
แค่น้ำซุปข้างล่างมีแต่ไข่นะครับไข่กับสาหร่ายมีไข่กับสาหร่ายจริงๆนะมีสาหร่ายด้วย
ไม่อยากกินสาหร่าย
โอ้ยเนาะมันยากเอา
น่าจะ
อันนี้ไงสาหร่ายวากาเมะลงไปต้มเลยแล้วก็มันไปซุปไข่สาหร่าย
จะไม่ไฟ
ผมกด
เอาล่ะถ้างั้นคลิปนี้ก็เป็นอันว่าได้รับภารกิจในการดูแลน้องเมย์แล้วก็ทำกับข้าวทำแล้วแต่น้องเมย์ไม่กล้ากิน น้องเมย์ไม่กล้ากินต้องไปกลับไปฝึกฝนฝีมือใหม่
ไม่พี่เมย์กลัวท้องเสีย
เพราะว่าไม่สามารถลุกไปเข้าห้องน้ำได้น้องเมย์บอกไม่เสี่ยงดีกว่า
ต่อท่อ
เอาก็ตรงนี้ไงที่อู่พาพี่เมย์มา ที่กับฉี่
โอ้
จริง
ใช่ไม่เป็นไร ได้
ๆเหมือนเดิมตรงนี้เลยหันไปดูแป๊ะหันไปดู
จ้าเอ๋
เฮ้ยปลาเราจุดกองไฟตรงนี้เลย
เอองั้นก็ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวขอไปกลับไปฝึกฝนวิทยายุทธในการทำอาหารป่าใหม่ก่อนนะไปฝึกกับครู
อันนี้จบแล้วเหรอ
จบแล้วมันจะกินบนนั้นแบบปั้น
โอเค
มาดูเส้นมาม่าหมดแล้ว
ผมมาทีหลังนะ
เออก็มาทีหลังแต่กินหมดก่อนไงแล้วดู เยี่ยไม่กินข้าวด้วยกินกับ สบายใจเลยเนาะ
เอา ก็แม่บ้านอ่ะก็ทำหน้าที่หน่อยมาให้กำลังใจมา
โอ้ย ให้อาล้างผู้เดียว
เดี๋ยวผมให้กำลังใจให้ไง
กินขนมสบายใจเฉิบด้วย
แล้วผมยังไม่รู้วิธีล้างจานเนี่ยผมก็ต้องเรียนรู้จากปรมาจารย์กันอ๋อประมาณนั้นใช่ไหมครับอ๋อเอาถ้วยเข้าไปในน้ำแล้วก็เอาถูๆประมาณนั้นองศาประมาณนี้
พูดเหมือนมีสาระนะ ทุกคนดูไว้แล้วกันมีกิจกรรมเนี่ยแซ่บอ่ะ อันนี้เอามาจากกระเป๋าน้องอู๋เลย
อย่าพูดเสียงดังสิ
อ้าวแล้วกินไปแล้วด้วย
นี่นะ
เอาอย่างนี้ก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดสิ
แค่แป๊บเดียว
รีบล้างรีบล้างเขาจะไม่เห็นรีบล้าง
โอ้แต่อย่างเงี้ย
ปิดกล้องไปเลยปิดกล้องไปเลยแล้วทีนี้ตัดออกเลยนะเดี๋ยวน้องอู๋รู้ไปดิ